ไปครับ ขึ้นต้นไม้ ผมขึ้นแล้วเด้อ รวดเร็วนะครับคนหนุ่มเนื้อพลังหนุ่ม ผมมันเท่าแล้วนะครับ ส่วนที่ขึ้นมาได้พูดนะ สูงคักๆเลยนะครับ พอฟันเนี่ยมันผู้ใดว่าขายแพงก็ บ่ต้องซื้อนะครับพี่น้องครับ มันเอายากเนอะครับ โอ้ บีเลยบีเลยบีเลยสั่งมันบีเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอีกรอบหนึ่งนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกและกับพานต้นนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบแรงแล้วนะครับวนมาเบิ่งผึ้งที่ ผมมาเพาะไว้กับพานต้นคราวนั้นนะครับใครที่ได้เบิ่งนะครับ พอทั้งผึ้งทั้งต่อนะครับ รอบนั้นนะครับ
ยุงกับอะไรครับ
โอ้ยุงสิหามพานต้นแล้วครับอยู่ถึงต้นสักต้นนี้นะครับ เกือบสูงไปได้หรอกครับนึ่ง ผึ้งก็น่าสิอ่อนอยู่นะครับ อยู่เทิงนี้นะครับ มันสอนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งทางเทิงนะครับ แต่ข้อสำคัญคือมันมีหนามนี่แหละครับ ตายคักๆครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวจัดกันเลยนะครับมันสิเลงที่คำนะครับสิได้กลับบ้านนะครับ เหมือนทุกครั้งเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับบ่พลาดคลิปใหม่ๆก็โดนๆกับเบิ่งก็อย่าว่ากันนะครับ ผ่านต้นกับ TikTok ไปเบิ่งให้เพื่อนแด่เลยครับกดติดตามพร้อม
ติดตามมาเนี่ยครับ
จัดไปครับพี่น้องครับ พอกันถึงต้นไม้ครับเดี๋ยวตอกทอยขึ้นไปจากหน่อยนะครับมีงาอยู่ รอบนี้ให้พานต้นนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นหนามนะครับถ้าเกิดให้ผมเป็นคนถางนี่ คำพอดีนะครับจะได้พึ่งนะครับ <laughs> ก็จะได้ถอนให้พานต้นนะครับ ให้พานต้นนำขึ้นไปก่อนนะครับเกรวดเร็วนะครับคนหนุ่มนะครับพลังหนุ่ม ผมมันเท่าแล้วนะครับ <laughs> ถึงสิเท่าแต่เอวยังเด้าได้อยู่นะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเพาะกันถึงๆครับ ผ่านต้นขึ้นไปสูงพูดแล้วด้วยครับ ตอนนี้ก็เริ่มขำลงขำลงแล้วครับ 17 นาฬิกาแล้วเนาะ <laughs> แสงเริ่มสิบ่มีพี่น้อง โอ้หนามครับมัน ยากย้อนหนามนี่แหละครับ ตอนนี้ทางเทิงลนเพิ่งแล้วนะครับ มีหยังบ่ล่ะครับ เตรียมบ่ครับ โอเคครับ อ้าว <laughs> ได้นางก็ยังดีครับ ก็ยังขึ้นไปบ่ได้นะครับเราก็ทางหนามอยู่นะครับ มีดสิหล่นใส่นะครับผมต้องอยู่ทางนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะครับ ไปครับ ขึ้นต้นไม้ ผมขึ้นแล้วเด้อ น้ำไหล เฮ้ย อู้น้ำเกาะมือ อู้ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่เทิงต้นกับพานต้นแล้วพี่น้องครับอู้น้ำลายๆครับสวยสิขึ้นมาได้พูดนะ สูงคักๆเลยนะครับ ผึ้งก็อยู่นั่นนะครับ
น้ำปักเจ็บเจ็บ
ถ่ายได้ซำนี้นะครับน้ำก็เก็บขนาด เมียนบลาพันต้น เขาฟันเนี่ยมัน
เดี๋ยวผมลองบุญก่อน
หักลงมาเดี๋ยว ผมบ่อยากให้เสี่ยง งามันน้อย เบิ่งครับน้ำนี่เกาะหัวอยู่เลยนะครับ <laughs> ผู้ใดว่าขายแพงก็ บ่ต้องซื้อนะครับ พี่น้องครับ มันเอายากเนาะครับ โอ้คักๆเลยพูดเลย มันนะครับ ตัวอ่อนงามนะครับทางนี้นะครับเฮ็ดหางน้อยกว่าตัวนะครับ
แนวดอกไม้มันมีเนาะ
มันบ่ค่อยมีดอกไม้นะครับ
ไว้ตรงไหน
น้อยไว้นั่นแหละครับ ผมว่าฟันดีกว่าครับผมบ่อยากให้ไต่ไปนะครับ
อ๋อผมเหยียบเนี่ยให้ผมบุงก่อน
เอาลองเบิ่งทั้งๆมันเป็นหนามเด้
น้ำเลยเงี้ย
อู้แม่นบ่ละพันต้น
เนี่ย ผมปาดทางนั้นก่อน
แม่นบ่ บ่แม่นเด้ผมว่า
โอเค
เอาปลอดภัยเฮาดีกว่า มัดเชือกแล้วก็ตัดเดี๋ยวสิตัดให้มันกิ่งมันหัก เกาะลงมาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันหวาดเสียวโพดนะครับผมบ่อยากให้พันต้น ยื่นตัวไปนะครับเพราะว่าเราบ่ได้เอา safety มาเนาะครับถ้ามี
Safety ก็บ่ได้เอามา
safety นี่โอ้บ่มีปัญหาเลยครับ
มีปัญหาบ่มีปัญหาหยังเลยแต่
เดี๋ยวตาแบบ เดี๋ยวเตรียมการสักคูเลยครับพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะครับเดี๋ยวเราสิตัดมันลงมานะครับ
แม่นขึ้นเลยนะ เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
ฮะ ผมก็ว่าแน่นแล้ว
เอาเลยเด้อ
ครับเอาเลยครับ พอมันโก๊ะๆเนี่ย โอ้พันต้นพันต้นพันต้น ผมว่าฟันหงานี่ออกอีกครับ
สิ
นี่ เอาโอเค ค่อยๆเด้อ
โอ้ยไอ้คือผู้ฟัน
ฮะ มันบ่ถึกหรอกวะเนี่ยค่อยๆพอมันโก๊ะๆเนี่ย บ่ต้องให้มันขาด อ๋อผมก็ลืมถ่ายพี่น้อง
บอกยังที่สิ
<laughs> พอมันโก๊ะๆมาหาเฮาเนี่ย พอ ดึงมาได้บ่ดึงมาหาเจ้าของ
จับนี่ก่อนไอ้จับนี่ก่อน
หางเพิ่งมันสิ อันนั้นเด้ จับ
เจ็บพออยู่กันเลย
อยู่ครับ เจ้าจับดีๆโลด โอ
มาโอ้เค
โอเคแล้ว
หัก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  มีดปาดอยู่เส
มีดปาดอยู่เส ไปเข้าเถอะแม่เดี๋ยว แป๊บหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้งาไม้มันหักลงมานะครับพี่น้องครับ เราต้องฟ้าวหน่อยครับ เดี๋ยวสิบ่ได้หังครับเอามาเลยครับพันต้นครับ กล้องดีบุรีอย่าว่าด้วยครับ
ลักทุลีอะไรครับพี่น้อง
เมียนครับ โอ้ บีเลยบีเลยบีเลยสั่งมันบีเลย
ได้อยู่ นี่
ว้าว ตอดมือผมหลายตัวครับ
เขียนงามเอาเขียนเดียวสิครับ
เอาสองแผ่นแล้วครับ
โอ้ใส่เขียนเดียว
แผ่นเดียวมันใส่ไปบ่ได้
สองสิ สอง
โอ้หวังว่าองศากล้องสิพอดีเด้อพี่น้องเด้อ
หวังว่าบหลุดมือนะครับพี่น้องเลย นี่เลยครับพี่น้องงามครับ ผมก็อยู่ยากครับคุณนะ เดี๋ยวลงไป
เอาเลยครับ
ตะยานตะยาน
<laughs> ตะยันตะยันตอดมือผมสองแม่เลยครับ
ไม่บอก
แม่นครับ
นี่แหละเหมือนกัน
<laughs> เหรียญใส่มือปั๊บปั๊บเลย นี่เด้อครับ
ไปอีกแล้วครับมีดผม
ดีครับ <laughs>
น้ำครับน้ำกับ
น้ำบ่มี
บ่มีโอ
โอ้
ย
เนาะ พอกันทางล่างเด้อครับพี่น้องครับ
ไปครับ
ตอดมือนี่เต็มเลยครับเนี่ย ไป
โอ้ย
ก็ลงมาแล้วนะครับพี่น้องครับ มืดกับม่องเลยนะครับ <laughs> ก็พอได้ตัวอ่อนนะครับสองชิ้นงามๆอยู่นะครับบ่มีน้ำครับน้ำแห้งเลยนะครับสงสัยบ่ค่อยมีเกสรดอกไม้นะครับดอกไม้แถวนี้บ่ออกก็ อาจสีทุลักทุเลแดนะครับคลิปนี้นะครับมันเป็นน้ำมันเอายากนะครับก็อย่างซี่แหละครับเอาเพิ่งครับ
มาเตะบายไหนครับ
มาแต่บ่าย4 โมงแรงพุ่นนะ
ตอนนี้
โอ้6 โมงอีก6 โมงแล้วครับ
2 ชั่วโมง
<laughs> ทางน้ำนะครับก็มันสูงเติบเลยครับพี่น้องครับพูดเหรอครับ คิดเบิ่งครับผ่านต้นถางกันไปได้เลียดหลายซีซีนะครับอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกด้วยครับผ่านต้นก็ฝากไว้เดนะครับ TikTok นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ